สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บุญคุณต้องทดแทน ปมสัมพันธ์ บอล เต่า หลังเข้าวงการหลังแต่ดังกว่า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกมากความสามารถที่โด่งดังจนใครหลายคนรู้จักนั่นก็คือบอลเชิญยิ้ม หรือมีชื่อจริงว่า ชัดชัยจำเนินกุลเกิดวันที่ 1 พฤษภาคม 2522 พื้นเพครอบครัวโดยกำเนิดเป็นชาวอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี แต่เกิดและเติบโตที่จังหวัดนครราชสีมา โดยบิดาเคยเป็นตลกมาก่อนเช่นกัน เขาจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บอลเคยสมัครตลกคณะไหนก็ไม่มีคนรับ จนได้มาอยู่กับเต่าเชิญยิ้ม ภายหลังเต่ายุบวงจึงได้ไปอยู่กับโหน่งชาชาชา หลังจากที่โหน่งเลิกทำทีมก็ได้มอบตำแหน่งหัวหน้าให้บอลไป ตั้งแต่บัดนั้น ทั้งนี้บอลเองเคยเปิดใจถึงผู้ที่มีพระคุณของเขา ก็คือเต่าเชิญยิ้มที่หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง และหลายคนก็มองว่าสวนทางกับตลกรุ่นน้องอย่างบอลที่นับวันดังขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ดีแม้จะดังแล้วแต่บอลไม่เคยลืมตัวแม้แต่นิด โดยเขานั้นยังคงแวะเวียนไปเยี่ยมตลกรุ่นพี่เสมอ ทางนี้บอลได้โพสต์ภาพคู่เต่าเชิญยิ้มพร้อมเผยข้อความว่า เพราะรักจึงมาหาผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตใหม่ จากวันนั้นย้อนไปสมัครตลกไม่มีใครรับผม จนบุคคลนี้ครับพี่เต่าเชิญยิ้ม รับไปอยู่ในวงจนทำให้ผมได้มีชีวิตใหม่ขึ้นมา จนถึงวันนี้ไม่เคยลืมพี่ครับ ไม่ต้องห่วงพี่ยังมีผมนะ ผมไม่ทิ้งและไม่ลืมครับ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอน รักพี่ครับ เดี๋ยวมีแฟนคลับเข้ามาบอกว่าไม่เห็นเต่าเชิญยิ้มมานานมาก พร้อมร่วมชมบอลว่าทำหน้าที่ได้ดีมาก ขอให้เจริญขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก็ยังรักและเคารพกันอยู่เสมอ แม้จะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักสำหรับบอลเชิญยิ้มเป็นนักแสดงตลกชาวไทยที่มีเอกลักษณ์จดจำได้ด้วยการสามารถเล่นได้หลายบท รวมไปถึงหนึ่งในพิธีกรหลักของรายการบริษัทฮาไม่จำกัดและยังมีคณะเป็นของตัวเองอีกด้วย รวมถึงยังเป็นน้องคนสนิทของโรเบิร์ตสายควัน ซึ่งบอลได้ช่วยเหลือทุกอย่างตั้งแต่เริ่มไม่สบาย จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตศิลปินตลกชื่อดัง ผู้ล่วงลับ อีกทั้งออกมาชี้แจงเคลียร์ปมดราม่าจากกรณีเรื่องการแจกการมรดกระหว่างภรรยาของโรเบิร์ตและฝั่งญาติพี่น้องของโรเบิร์ต ซึ่งเรื่องราวจบลงด้วยดีและไม่มีอะไรในกอไผ่นั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ตูมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ